เรา หาเขาเรียกหาจุดสำคัญในการเรียนของเด็กว่าจุดอ่อนของเด็กประถมปลายอยู่ตรงไหน นะฮะบางคน คนที่เก่งแล้วเราไม่พูดเลยนะเราคนที่เก่งเขาก็ไปติวไปอะไรต่อแต่คนที่เหลือที่ยังไม่เก่ง คนที่เหลือที่ยังไม่เก่งที่ จะติวสอบได้ไงเมื่อยังอ่านหนังสือยังไม่คล่องยังแปลความยังไม่ได้ยังไม่เข้าใจเรื่องที่จะอ่านอันนี้จะสำคัญมากประถมปลาย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปเรียนพิเศษกันหรือไปเรียนเพิ่มเติมกันเนี่ยเขาจะเรียนด้วยการเพื่อการสอบเข้า แต่อย่าลืมว่าเรียนเพื่อการสอบเข้า สำหรับ เด็กประถมปลายเนี่ย คนที่ยังไม่เข้าใจคนที่วิเคราะห์ไม่เป็น อ่านออก แต่ไม่ตีความไม่ได้ตีโจทย์ไม่ได้เนี่ยเราจะไปเรียนเพื่อสอบเข้าไม่ได้เราต้องทำให้เขาอ่านออกและเข้าใจเนื้อหาก่อน นะฮะนี่คือเรื่องสำคัญเลยสำหรับเด็กประถมปลายหลายคนพาลูกไปเรียนในที่ที่ กำลังจะมีการเรียนเพื่อการสอบเข้าเพื่อการไปสอบต่อ แต่ลืมว่าเด็กบางคนเขาไม่เหมาะกับการเรียนแบบนั้นเพราะว่าฐานก็ยังไม่แข็งแรง ฐานก็ยังไม่แข็งแรงเรื่องไหนบ้างหนึ่งอ่านยังไม่คล่อง สองวิเคราะห์ยังไม่ได้สามคิดเลขพื้นฐานยังไม่ได้ ทีนี้สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ บางคนไปเรียนติวไปเรียนกวดวิชามันไปไม่ได้ไงฮะ เพราะฐานก็ยังไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้น เราต้องมาปรับมาแก้จุดอ่อนกันก่อน นะครับ ว่า เด็กประถมปลายเนี่ย เราต้องยอมรับตัวของลูกเราก่อนนะ ว่าลูกเราอ่ะเป็นยังไง ลูกเราอ่านหนังสือยังไม่รู้เรื่องจริงไหม ลูกเราคิดเลขยังไม่คล่องจริงไหม ลูกเรายังไม่เข้าใจอีกหลายๆเรื่องจริงไหมก่อนที่จะโยนลูกไปใส่ในเขาเรียกบ่อจระเข้หรือสนามที่มันมีแต่พวกเก่งๆก็ไปอยู่ ทีนี้ลูกเราจะเกิดความท้อแท้ครับ เกิดความท้อแท้ทำไมไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา ทำไมทำแบบเขาไม่ได้ทีนี้คนสอนก็สอนเขาสอนคนเก่งนะฮะนึกภาพออกไหมสอนคนเก่งสอนไปสอนไปไอ้ข้างหลังนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยก็ไม่รู้ละถือว่ามาเรียนแล้วก็เรียนไล่ให้ทันกันแล้วกันถึงเด็กก็จะเกิดความเหนื่อยล้า เด็กจะเกิดความเหนื่อยล้า ทีนี้พอเด็กเกิดความเหนื่อยล้าแล้วนะฮะ ทีนี้จะให้เรียนอะไรก็ไม่รับแล้ว เด็กจะเรียนอะไรก็เขาก็ไม่รับแล้วบางคนเขาแค่ช้าไปนิดเดียวเอง เขาไม่ได้ถึงขนาดว่า เขาโง่อะไรเราไม่พูดถึงคำนั้นแต่ว่าเขาช้าก็อาจจะ เขาอาจจะต้องการการอธิบายเพิ่มเติมเราส่งลูกเราไปผิดที่ มันก็จะลำบาก ไปนั่งอยู่ข้างในเนี่ย เรารู้ไหมครับลูกเราก็ไม่มาบอกหรอก ลูกเราก็ทำได้แค่ลอกตามแล้วก็จดไปจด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 ไปเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะนะฮะ หลายคนส่งลูกไป เรียนหรือว่าไปติวในสถานในห้องที่แบบมีแต่คนเก่งเยอะๆแล้วก็จะสอนเร็ว นึกภาพออกไหมฮะเขาจะสอนเร็วมาก สอนเร็วแล้วจะพาลูกเรา พางงอ่ะ พางงทีนี้งงเด็กพองงเขาก็ไม่กล้าถามไม่กล้าพูด ความเหนื่อยล้าก็จะเกิดขึ้นกับเขาเขาก็ไม่อยากเรียน ไม่อยากเรียนไม่เท่าไหร่เรียนมาก็พูดอะไรมาก็ไม่รับแล้วอ่ะนึกภาพออกไหมฮะ เนี่ย สำคัญมากนะครับเรื่องนี้ เราต้องเลือก ที่เรียนให้เหมาะกับลูกของเรา